2ค่ะ บุคคลเกมเดี่ยวสูงสุดชาย ถ้วยรางวัลนะคะ ได้รับการสนับสนุนโดยคุณศรีทิพย์มียานเยี่ยม ประธานมูลนิธิพัฒนาการศึกษาและสงเคราะห์โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ
โอ้โหน่า
สำหรับรางวัลที่ 3 ค่ะ เริ่มเข้มงวดขึ้นมาทุกทีแล้วค่ะคุณปอนะคะสำหรับรางวัลที่ 3 นะคะ เป็นรางวัลบุคคล 3 เกมสูงสุดหญิงค่ะ
หญิงครับหญิงเน้นว่าหญิงนะครับ
ถ้วยนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากคุณกิติศักดิ์ศรีประเสริฐนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทการสื่อสารแห่งประเทศไทยค่ะ มาอีกแล้วเอ๊ะค่ะพี่3 เกม
มา รับร่วมรับร่วม
รับร่วมไม่ได้ประเภททีมนะคะสังเกตดูดีๆน้องเขาต้องเอา
รับร่วม ครับรับร่วมนะครับ
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะ บุคคล3เกมสูงสุดชาย ถ้วยรางวัลนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากคุณนิคมไวยรัช พานิชนะคะ ประธานวุฒิสภาค่ะ
คะแนนสูงสุด 688 คะแนน เลนที่ 27 รอบหนึ่งคุณพีครับ
คุณพี่ค่ะ
คุณพีครับ
ว้าว
ผู้ชายไม่กี้เหรอครับ
ประเภททีมนะคะ เป็นประเภทแรกนะคะ เป็นทีมรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะถ้วยรางวัลนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากคุณกมลรอดคล้ายนะคะ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านสก.สวัยโชติกสุภานะคะ ท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ทีมบก31ก่อกลุ่มก้อนครับ เดี๋ยว คะแนนมากกว่าเมื่อกี้ 20 คะแนนครับ 1,795 คะแนน เลนที่ 22 รอบ 2 ทีมวิรุณสานะครับ
ทีมนี้นี่ลงชื่อหลังสุดเลยนะคะแต่กลับได้รางวัลนะคะ
ลงชื่อหลังสุดเลย
รางวัลผู้บี้นะคะถ้วยรางวัลนะคะสนับสนุนโดยท่านชัยอนันต์แก่นดีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมของเรานั่นเองนะคะสำหรับรางวัลผู้บี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณวิโรจน์สิริสุทธิชัยนะคะอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เลนที่ 9 รอบที่ 1 ครับทีมดุกดิกครับ
ขอเรียนเชิญทีมลูกนี้ รางวัลชิงชนะเลิศถ้วยรางวัลเกียรติยศจากคณะท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีค่ะ รางวัลนี้ใช่รางวัลนี้นะคะขอ เรียนเชิญนะคะพล เรือตรีใช่ไหมคะประพฤติพรนะคะอักษรมัตนะคะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือเป็นผู้มอบรางวัลนี้ค่ะ
ทีมที่ได้รับคะแนน 2,035 คะแนนเลนที่ 5 รอบ 2 ทีมกระจกทำไมครับ เอาเลยนะไม่
เชิญค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆ
ก็วันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความร่วมมือของเราศิษย์เก่าชมพูเขียวด้วยน้ำใจชมพูเขียวจึงมีวันนี้ขึ้นมาได้จึงสำเร็จลุล่วงไป ด้วยวันนี้ขึ้นมาได้และขอขอบคุณท่านพลเรือตรีนะครับประพฤติพรอักษรมัตนะครับเจ้ากรมกิจการทหารเรือนะครับเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับขออนุญาต แล้วก็ท่านนาวากาศเอกบุญเลิศพันดารานะครับขอขอบคุณมากๆณโอกาสนี้จึงขอเป็นวาระอันดีปิดการแข่งขันณวันนี้ไปเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็เรียนท่านนายกและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะศิษย์เก่า โรงเรียนวัดบางประกอบนะครับ ผมดีใจมากๆและถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณาไปเรียนเชิญผมที่กรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับเรียนที่ทราบอย่างนี้นะครับว่า ถึงแม้ตัวผมไม่ได้เป็นศิษย์เก่าที่วัดโรงเรียนวัดบางประกอบนะครับแต่ผมเองนั้นเป็นทหารเรือ เป็นลูกหลานของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรซึ่งกรมหลวงชุมพรนั้นท่านมีความผูกพันกับหลวงพ่อพริ้งมาก เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับต้องเรียนเลยว่าผมไปครั้งแรกที่วัดบางประกอบ โดยไปในงานศพของพลเรือพ่อของพลเรือโทสุพจน์สุดประเสริฐซึ่งก็เป็นศิษย์เก่าด้วยคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ไปกราบหลวงพ่อพินรู้สึกมีความดีใจมากและปลื้มปิติมากนะครับว่าได้มีโอกาสได้ไปกราบท่านไปก็ตั้งใจนะครับว่าถ้ามีโอกาสจะได้ร่วมบุญหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับท่านนะครับในฐานะที่เป็นลูกประดู่คนหนึ่งของเสด็จเตี่ยนะครับก็ยินดีครับวันนี้เองนะครับพอดีได้รู้จักและสนิทกับตานะครับตานี่แต่ก่อนเป็นทีมที่แข่งขันเข้มแข็งมากในทีมตาวิเศษของคุณทบคอย ผมเองตอนนั้นเองเป็นทหารเด็กแค่นพโทนาวเอกนะครับอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้ก็ขึ้นมาเป็นนายพลไปเป็นเจ้ากรมเองนะครับก็ผูกพันกับน้องมาตลอดก็เลยได้พานายก ศิษย์เก่านะครับไปพบกันนะครับก็ยินดีนะครับขอ แสดงความดีใจและขอส่งเสริมนะครับในฐานะที่ตัวเองก็เป็นประธานรุ่นของอัสสัมชัญบางรักด้วยแล้วก็อยู่ในกรรมการของสมาคมอย่างแข่งขันกับพี่วันลบเจรวนนท์นะครับถ้ามีอะไรให้พวกเราที่จะได้ช่วยเกื้อกูลหรือช่วยอุดหนุนหรือช่วยแนะนำหรืออะไรนะครับเพราะอัสสัมชัญก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับก็ยินดีนะครับฝากเรียนท่านนายกว่างๆไปกินข้าวกันที่สีลมหนึ่งครับเป็นลูกจ้างคุณแม่อยู่ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยนะครับ